สวัสดีครับน้องสองสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดี
ับ
สวัสดี
ะ
ครับน้องสอง
ค่ะน้องสอง
น้องสองสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะน้องสองนี่เป็นเด็กที่มีเส้นครับท่านผู้ชม เป็นวัยรุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะมักเสี่ยงโชคแสวงโชคครับท่านผู้ชมได้ยินข่าวว่าได้ลอตเตอรี่ที่บ่ครับน้องสอง
ครับ
ได้ตัวไหนก็ครับ
เก้าศูนย์ครับ
เก้าศูนย์เนาะโอ้ยแสดงความดีใจนำหลายๆครับท่านผู้ชมบ่พลาดครับงวดวันที่สิบหกเมษายนครับฝันแนวไหนครับน้องสอง
ครับ ครับ ผมฝันว่าแม่ใหญ่มาหาครับ ตอนกลางคืนครับ เพิ่นย่าง เพิ่นเอาเงินมาให้ครับ
แม่ใหญ่มาหา
ครับ
ครับผม
แม่ใหญ่เพิ่นเสียไปแล้วครับ เพิ่นมาหา เพิ่นเอาเงินมาให้สี่สิบบาทครับ บัดตาผมกำลังสิไปซื้อของ บัดตานี้ไปรถตำกันครับ
ครับ
บัด บัดทีนี้ อั่น ตำกันแล้วฝัน ฝันว่ากำลังสิไปซื้อของครับ ก็ไปพ้อแม่ใหญ่เป็นผู้เฒ่า บ่แม่นแม่ใหญ่ผู้เก่าเดะครับ
ครับ
เป็นผู้ใหม่
เป็นแม่ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหม่
ครับ
ยายคนใหม่
ครับ
ครับผม
เพิ่นก็เอาเงินมาให้อีกสี่สิบบาทครับ ตานี้กำลังว่าสิไปซื้อของกิน บัดตานี้ไปเฮ็ดเงินเสีย
ครับ
หาจั่งใดก็บ่พ้อ
ครับ
เสียซาวบาท
เสียเศร้าบาท
ครับ
อืมเงินเงินสี่สิบบาท
ครับ
เสียยี่สิบบาท
ครับ
เหลือยี่สิบบาท
ครับ เงินเป็นเงินเหรียญครับ
โอ้เงินเหรียญบาทอืมครับผมจังไดอีกครับบาทนี้
ครับ บัดทีนี้ผมก็ไปนำหาเบิ่ง นำจั่งใดก็บ่พ้อครับ แล้วบัด
ครับ
ทีนี้ไปพ้อผู้เฒ่าผู้หนึ่ง เพิ่นย่างมายื่นเหรียญพระให้ครับ
ครับ
จักพระอิหยังดอกครับ ตาผม จากที่ผม จากนั้นผมก็ถูก ถูกรถตำครับ ผมก็ไปโรงบาล ผมก็เฮ็ดสร้อยตัวนั้นเสีย
ครับ
จักเสียอยู่ไส
บ่ฮู้เรื่องเลย
ครับ
เอ้าครับท่านผู้ชม
รถต
รถตำรถชนทะเบียนรถตัวไหนล่ะน้องสอง
ครับ เพราะ ที่ผมจำได้เนาะครับ ห้าหก ห้าหกศูนย์นี่ล่ะครับ
ห้าหกศูนย์ทะเบียนรถไผครับทะเบียนรถเฮาเองหรือทะเบียนรถไผครับ
ำห้าหกศูนย์
ทะเบียนรถหมู่ครับ
โอ้ทะเบียนรถหมู่
ครับ
ครับรถหมู่ใส่หมู่ไป
ครับไปนำกันครับ
ครับผม
หมู่เป็นคนขับ ผมเป็นคนซ้อนครับ
ทะทะเบียนในปัจจุบันนี่ก็ห้าห้าหกศูนย์บ่ครับ
ครับ
อืมครับผมเอาลองเบิ่งครับท่านผู้ชมอายุน้องสองจักปีล่ะครับที่อันนั้นชนน่ะนะครับ
สิบสี่ครับ
อายุน้องสองสิบสี่ปีเนาะ
ครับ
ครับผมท่านผู้ชมอาจสิมาอายุก็ได้ครับ
ครับ
หรือว่าจำนวนเงินสี่สิบบาทหรือว่ายี่สิบบาทก็ได้ครับ
ครับ
จังได๋อีกครับบัดนี้
จากนั้น ลืมแล้วครับ
ลืมแล้ว
ครับ
โอ้ยครับ
โอ้ก็
ได้ซ้ำนี่
จากนั้นก็ ตื่นเลยแม่นบ่คะ
ครับ
ลืมเลย
ครับ
ครับผมเอาบ่เป็นหยังครับลืมก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะดีแหละครับที่ได้มีตัวเลขมาให้ เอฟ ซี ว่าถ้า เอฟ ซี มักหรือว่าฝันเกี่ยวชื่นชอบเลขชุดนี้เนาะครับเนาะยายมานี่เพิ่นมาบอกเลขบอกหยังบ่
บอกอยู่ครับ
ตัวไหนครับ
ห้าศูนย์นี่ล่ะครับ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ สี่ศูนย์นี่ล่ะครับ
ห้าศูนย์กับสี่ศูนย์
กับเงินนี่ครับเอาเงิน
ครับ โอ้เพราะว่าเพิ่นเอาเงินให้เนาะ
ครับ
ครับผมเอาลองเบิ่งครับท่านผู้ชม ห้าศูนย์หรือว่าสี่ศูนย์ครับน้องสองครับแนวทางเนาะครับท่านผู้ชม
เพิ่นเสียชีวิตแล้วบ่คะ
เสียแล้วครับ
เสียแล้วครับเสียแล้ว
เสียแล้ว
เพิ่นเสียแล้วอายุคุณยายคือสิบ่เกี่ยวเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมอุ้ยขอบคุณหลายๆครับน้องสองครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้องสอง
ขอบคุณค่ะน้องสอง
เดี๋ยวสิจดตัวเลข
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้องสองค่ะท่านผู้ชมผีแม่ใหญ่เนาะค่ะเนาะเอาเงินมาให้สี่สิบบาท แต่ว่าเฮ็ดเสีย เศร้าบาทค่ะท่านผู้ชม แล้วก็อายุของน้องสองก็อายุสิบสี่ปีค่ะท่านผู้ชม ทะเบียนรถที่น้องสอง ฝันว่าได้ขี่ไปส้นทะเบียนห้าหกศูนย์ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ห้าศูนย์เนาะค่ะเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภกับน้องสอง ประจำงวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสิราท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันหมานๆเฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชมข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ